สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่สุดกลั้นร่ำไห้ อาลัย'แตงโม'ครบ1เดือน เปิดจดหมายเขียนถึงลูก เผยคำพูดเป็นลาง แม่สุดกลั้นร่ำไห้ อาลัย'แตงโม'ครบ1เดือน เปิดจดหมายเขียนถึงลูก เผยคำพูดเป็นลาง บอกอยากรับใช้พระเจ้า ยืนยันแม่เห็นภาพขาวของแตงโมจริงๆ เมื่อเวลา 14 นาฬิกา วันที่ 25 มีนาคม 65 ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี นางพนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ดาราสาวแตงโมนิดา เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของลูกสาว เนื่องในวันครบรอบ1เดือนของการจากไป เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา โดยนางพนิดาได้นำช่อดอกกุหลาบขาวมาวางไว้ที่บริเวณท่าน้ำ พร้อมจดหมายลายมือที่เขียนความรู้สึกถึงลูกสาวที่จากไปไม่มีวันกลับ จากนั้นนางพนิดาได้ไหว้และตั้งจิตอธิษฐานถึงแตงโม นางพนิดาร่ำไห้เปิดใจว่าแตงโมขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เราต้องอัญเชิญพระเยซูมารับรู้ความรู้สึกของแม่ ตั้งแต่เดินเข้ามาเห็นแม่น้ำแล้วรู้สึกขนลุกมาก แม่พูดไม่ออก สงสารลูกและคิดถึงแตงโมมากๆ แตงโมขึ้นสวรรค์ไปทำงานให้พระเยซูแล้ว แม่ยังห่วงเรื่องคดี แต่แม่ไม่เร่งอยู่แล้ว ส่วนหัวใจของแม่แตกสลายมากๆ แม่ก็ผอมลง เพราะหัวใจสลาย เราคิดถึงเขามาก เขากำลังน่ารักกับเรามากด้วย แม่เสียใจและสะอื้น ลูกเราไม่น่ามาเสียชีวิต เรายังรับไม่ได้ คงต้องใช้เวลา ทุกวันนี้ก็ทรมาน พูดกับลูกว่าจะไปท่าเรือและนำดอกไม้มาให้ เราจะทำอะไรก็บอกตลอด เหมือนเขายังอยู่กับเรา นางพนิดากล่าวว่ายังไม่มีใครรู้ความจริงว่าแตงโมนับถือพระเจ้า แตงโมบอกอยากรับใช้พระเจ้า พูดเหมือนเป็นลางบอกเหตุ โดยยังไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ด้วย หลังเสร็จสิ้นงานศพแตงโมแม่จะเปลี่ยนศาสนามาเป็นศาสนาคริสต์เพื่อเป็นของขวัญให้แตงโมที่เคยขอไว้ด้วย นางพนิดากล่าวว่าส่วนจดหมายของแม่ที่เขียนถึงแตงโมนั้น สรุปว่า ตอนนี้รู้ว่าน้องอยู่บนสวรรค์แล้วอยู่กับพระเจ้า ซึ่งแตงโมบอกตลอดอยากรับใช้พระเจ้ามีเจตนาแบบนี้มาตลอด ตอนนี้ก็สมปรารถนาแตงโมแล้ว หลังเสียชีวิตก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ถึงน้องแตงโมลูกรักของแม่ บัดนี้น้องขึ้นสวรรค์แล้วตามความปรารถนาของน้องที่อยากจะรับใช้พระเจ้า น้องพูดให้แม่ทราบบ่อยๆ แม่ดีใจ แต่แม่คิดถึงลูกมาก แม่หัวใจสลาย ตั้งแต่รู้ข่าวว่าเป็นลูกแม่ที่ตกน้ำ วันนี้น้องจากไป 30 วัน แม่เสียใจที่น้องจากแม่ไปเร็วมาก น้องกำลังสวยมาก เรากำลังมีความสุขกันมาก น้องเพิ่งรับปริญญาได้ไม่กี่วัน น้องกลับมาอ้อนแม่มาก แม่อธิษฐานทุกวันกับพระเจ้า ขอให้น้องมาอยู่และมาหาแม่ แม่คุยกับรูปแตงโมทุกวัน เหมือนน้องยังอยู่กับแม่ รักลูกสุดหัวใจ คิดถึงลูกมาก นางพนิดาอ่านข้อความในจดหมายที่เขียนถึงลูกสาว นางพนิดากล่าวถึงประเด็นผ้าคลุมขาวของแตงโมว่ายืนยันแม่เห็นผ้าขาวจริงๆ เมื่อกลับไปบ้านและเห็นทีวีช่วงดึก กล้องส่องไปที่เรือที่เคลื่อนแตงโมมา และมีเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูคนหนึ่ง เจ้าหน้าที่คนนั้นเอาไม้เขี่ยผ้าขึ้นจากน้ำ อีกมือก็จับเรือไว้ โดยพบว่าเป็นผ้าผืนใหญ่ คุณแม่เห็นเต็มตาเลย คุณแม่ไม่ได้มโนอะไร เวลาดูข่าวลูกจะละเอียดมาก ความคิดแม่คิดว่าเจ้าหน้าที่เก็บไว้ให้ พี่ไทยไม่เห็นแน่นอนเพราะหันหลังให้ ส่วนประเด็นที่โอเดต เฮนเรียส แจคโคมีนางแบบสาวออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องของนักแสดงสาวแตงโมนิดานั้น นางพนิดากล่าวว่าแม่ไม่รู้จักโอเดตและไม่รู้ข่าวด้วย แต่ไม่ได้สนใจเพราะไม่รู้จักกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ